ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ นี่รับเข้าอีกหนึ่งเคส ทาทาดีเซลเครื่อง 2.2 ของมันเร็วนะตัวนี้จะเป็นตัว V3 เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการนะก็คือรถมีอาการสตาร์ท ไม่ติด ไฟเช็คโชว์นะรถสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นอะไร ตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะขึ้นเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ cam นะ เซ็นเซอร์ cam กับ หลักๆเลยมาโชว์เซ็นเซอร์ cam ก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนนะ camshaft ว่าตัวนี้มันมีปัญหาไหมมันเสียหรือเปล่านะฮะ ประมาณนี้โค้ดหลังก็จะมีเกี่ยวกับระบบน้ำมันนะครับ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยน ปลั๊กเซ็นเซอร์ cam นะขาด ดูก่อนต่อปลั๊กใหม่ เปลี่ยนปลั๊กใหม่นะฮะมาสตาร์ทเครื่องดู โอเค เครื่องติดแล้วนะใช้ได้ปกติ ลบโค้ดดูนะว่าโค้ดลบออกไหมในกล่อง โอเคนะครับเรียบร้อยจบสวยๆ แค่นี้ก็ แก้ปัญหาคือแค่เปลี่ยนชุดสายไฟนะเรียบร้อย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 080-222-2002
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ